สวัสดีค่ะ มาค่ะ ได้เวลามาพ้อจูนแล้ว ได้เวลากวัก ตอนนี้ 5 ทุ่มค่ะ เบิ่งละครจบพอดี กำลังข่าวอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จูนกินขนมจีนน้ำยาไตปลาค่ะ ที่เฮ็ดตอนนั้นล่ะค่ะ เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แบ่งเป็นสองถุงไว้ค่ะ นี่ผัก ซื้อมาใหม่อยู่สองกำผัก นอกนั้นอันเก่าเนาะค่ะเนาะ The time now 11 p.m. I'm going to have my dinner. Today I'm gonna have Southern style spicy fish organ sour soup with rice vermicelli noodle and all the veggie, Thai veggie. Come enjoy ค่ะ มาเด้อค่ะ มากิน จูนสิราดก่อนค่ะ เข้มข้น จูนเติมอันนี้ค่ะ จูนเติมอีหยังเกาะ เดี๋ยวนะ สะตอ ถุงหนึ่งนั่นนี่ค่ะ เพราะว่าจูนแบ่งเป็นถุงไว้พอดีกินไหมค่ะ ใส่ให้หมดเลย เข้มข้นค่ะ นางงามใส่สะตอเพิ่มอีกต่างหาก สะตอแช่แข็งอ่ะล่ะค่ะ เอาวางไว้พื้นก่อน มาจ้ะ มาบัดที่นี่อ่ะ เดี๋ยวจูนเอานี่ฮองก่อนเนาะค่ะเนาะ Come enjoy ค่ะ Come enjoy เดี๋ยวจูนขอยกอีกทีเนาะจ้ะเนาะ พู้นน่ะ กินเบิดนี่ก็ขึ้นสวรรค์ สะตงสะตอ มาบัดที่นี่ อย่าลีลามากนางงาม <laughs> จูนมึงอาบน้ำแล้วจ้ะ มึงเนี่ยจูนฮ้อนหลาย หน้าจูนแดงเป่งๆ อยู่ ซักผงซักผ้า โอ้ย ประเทศไทยทำไมมันร้อนจัง <laughs> ขนมจีนไส้จับเดียวค่ะ จับใหญ่อยู่เหมือนกัน อยู่ในนี่มีอัน หมากอันนี้ค่ะ นี่ ผักบุ้งลวกค่ะ เจ้มจ้นมาก หนีร้อนไปหาหนาวแล้วจูนมาที่นี่จ้ะ เกาหลีใต้ตอนนี้กำลังอากาศเย็นเนาะค่ะ บ่หนาว จูนขอใช้มือตามเคยค่ะ พู้นนะ จูนลืมทิชชู่ บ่เป็นหยังหรอก ผ้าเช็ดมือ ทนบ่ไหวจ้ะ ต้องอาบน้ำอาบท่าก่อน เพราะว่าซักผ้าซักแพร เตรียมกระเป๋า กินสะระแหน่เก่าก่อนค่ะ จูนซื้อมาอยู่กำหนึ่งค่ะ สิบ่อยู่แล้วก็ซื้อ มันหลายเนาะ ประสา 5 บาทนึงก็หลายคัก <laughs> มาค่ะ มา Water Mimosa กระเฉดน้ำ อยู่โดนค่ะ กระเฉดน้ำจูน ฮ้อน แซ่บ แกงไตปลาแซ่บ เข้มข้นครับ บ่เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ คันเฮาอยากเฮ็ด คันเฮาอยากกิน เฮ็ดกินเองจนเป็นพู้นแหล้วจ้ะ เฮ็ดรสชาติเจ้าของ ใบแมงลักซื้อมากำหนึ่ง แก่จักหน่อยใบแมงลักก็ได้ เดี๋ยวเอาดอกมันไว้ ถ้าอันนี้จ้ะ เพื่อมื้ออื่นจูนเฮ็ดไอ้อูหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ หมกหน่อไม้หม้อแม่จ้ะ เพื่อจูนเฮ็ด ยาว คนเทินยาว สุดต่อ มันออกฮอดคอ <laughs> เมนูเส้น ดูดมือก่อน บ่ว่าแต่เฮาดอกเนาะจ้ะ ไผเพิ่นก็ดูดอยู่ดอกหวา ก็เว้าไปก็ได้เนาะ เรื่องดูดมือนี่ เวลาเฮาใช้มือเฮาหยิบ <laughs> ให้บักแข้งนำค่ะ มะเขือพวง เข้มข้นครับ อ่อนดี เริ่มกินให้หมดจ้ะ ใบผักขา เอาไว้เป็น 10 มื้อบ่ได้จ้ะ จูนไปเนาะ ไปวันที่ 1 เดี๋ยวมันสิเสีย กลับมา วันที่ 11 บ่ มันในเมืองตั๋วเจ้าของซ้ำ เอาฮ้อนคอ เข้มข้น เส้นหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวจูนต้องเคิกไปเอาเส้น ไปซื้อหม้อมาใหม่แล้วจ้ะ เดี๋ยวใส่เมืองเนาะ หม้อต้ม อเนกประสงค์ มันเบาดีค่ะ แค่ 780 กรัม อันเก่าจูนซื้อมาจากอินโดนีเซียมันหนัก กิโลกว่า ติดฟันค่ะ ขยักขยเยกแล้ว พริกไทยค่ะ มันจะหอนคอ <laughs> เดือนหน้าก็เมษาแล้วนะจ๊ะ เร็วคัก พวกญาติพี่น้องถาม สงกรานต์สิเมือบ้านบ่ สงสัยบ่ได้เมือจ้ะ จูนอาจสิไปเล่นน้ำอยู่จอมเทียนค่ะ จูนมาฮอดไทยเนาะค่ะ ยามมื้อคืน วันที่ 11 ยามมื้อคืน 12 อาจสิเคลียร์ของในห้อง 13 14 อาจสิไปจอมเทียนหาญาติจูน บ่เมือบ้านดอก เสียเงินหลาย <laughs> ที่มาวางนี่ใดนี่ก็เสียไปหลายแล้ว เฮือนจูนไข่เพิ่นบ่ได้ซื้อเด้จ้ะ ยายหวีลาวเลี้ยงไข่ไก่ ไก่ไข่ไหมคะ มีไข่ ได้ขายไปแล้วหน่วยบักใหญ่ ในหมู่บ้านจูนเพิ่นเลี้ยงหลายคนอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิจูนยังเคิกไปเอาเส้น เราสิกินอย่างอื่นก่อนค่ะ หมากแข้งนี่มักคัก มัน ดูดมือดังจุบเราเมื่อกี้เห็นบ่ <laughs> หมากพริกเด้อจ้า วันจันทร์ วันสุดท้ายส่งของค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สุวรรณภูมิค่ะ On Monday night, see you guys in Suvarnabhumi Airport. I'm traveling to South Korea. จูนไปซูวอนกับไปโซลค่ะ ไปซูวอนอยู่โรงแรมเดิมค่ะ ไปโซลก็โรงแรมเดิม จะพยายามทำคลิปให้แฟนๆ ดูค่ะ มันดีบักแข้ง จูนสิกินอีกอยู่จ้ะ แต่ว่าจูนสิลาไปก่อน จูนยังสิกิน เพราะว่ามันเหลือส่ำนี้ หมากแข้งกินเล่นมันๆ ดีจ้ะ มะเขือพวง ทิชชู่บ่ได้เอามา ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ ข้าวต้มค่ะ Coconut rice light light ใส่อันนี้ค่ะ ใส่ถั่วเหลือง เอาให้น้องที่ขายกาแฟอยู่หน้าตึก มีฮอดในอันนี้แล้วจ้ะ ในหมากขนุน อันผู้ใดเบิ่งคลิปจูน ที่จูนเมือบ้าน ต้นหมากขนุนของจูนนะจ้ะ หมากมี่ หลายหลายนะ นั่นแหละ ต้นมันนะจ้ะ สุกคัก มันหลายหลาย ไอ้ตีว่าเปียงบ่ไปขาย ให้อีแม่ขาย แจกคนนั้นคนนี้ค่ะ เขาเอิ้นหมากขนุนฝ้ายไหมค่ะ มันเป็นขนุนหนัง เพิ่นใส่อันนี้ค่ะ ข้าวเหนียวเพิ่นใส่อันม่วงๆ ดอกม่วงๆ ไหม ดอกหยังน้อ นางงามลืมชื่อ บ่หวานปานใด กำลังพอกิน เอาให้น้องลาวบักหลาย ซอยกันกิน แล้วจูนจะให้เบิ่งหม้อ หม้อสำหรับไปเฮ็ดคลิป ต้มน้ำ ไปต้มน้ำต้นนี่ ยี่ห้อออโต้ ตอนนี้มันลดเหลือ 299 จ้ะ <laughs> เบา ต้มไข่ต้มหยังก็ได้ค่ะ เนี่ยแหละ จูนซื้อ เบาคัก ขนาด 1 ลิตร เฮ็ดฮอตพอต เฮ็ดนูดเดิล เฮ็ดซุปได้หมดจ้ะ เนี่ย มัลติคุกเกอร์นี่ คุกกิ้ง โอเคเนาะจ้ะ จูนขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจูนสิเอาอันนี้กินต่อค่ะ จูนสิกินเจ็ดเส้น เส้นต่อ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปใหม่เนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วจ้า ไปแล้ว